ดีครับ กลับมากับ Toy's Mo Channel นะครับ วันนี้มาแกะกล่องงานเคียนอีกแล้ว อ่า ตัวนี้เลย อ่า sdgundam Knight นะครับ เป็นงานของเคียนคิง พอดีคราวที่แล้วเราเล่น Superior Dragon แล้ว ผมก็เลยไปหาตัวเก่ามาดูก็ราคาแรงอยู่นะฮะ อ่ะ มาแกะดูนะครับ เห็นกล่องใหญ่ๆ ชิ้นส่วนก็ อืม เยอะนิดนึง ก็มีโล่ หอก สแตน มีหัว ผ้าคลุมตัว อ่ะ มาแกะดูผ้าคลุม ชอบผ้าคลุมมากเลย ทรงสวยดี อืม งานก็รายละเอียดโอเคอยู่ สีก็ใช้ได้อยู่นะครับ อ่า ฐาน ดิสเพย์ แล้วก็หอก หอกก็จะเบี้ยวๆหน่อย ก็ขอมานานแล้วเนอะ หัว เรียบได้ เขาก็ความจริงมันงอกออกได้แต่เดี๋ยวนิดนึง เอใส่ ติดฐาน ผ้าคลุม ผ้าคลุมตรงไหนวะ อ๋อ ตรง ไหล่นี่เอง คือเนี่ยหาตั้งนาน ติดกับ เท่ๆ ชอบผ้าคลุมมากเลยฮะ ทรงมันสวยดี แข็งโป๊ก ติดโล่ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะ มันเป็นตัวโชว์อย่างเดียวนะครับ คือลูกเล่นไม่ค่อยมี นั่งโชว์อย่างเดียว สวยๆนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว สวยสดงดงาม ผ้าคลุมนี้ชอบมากเลย มันเหมือนพริ้วมาก อ่า เสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เผื่อมีคลิปใหม่ลง แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ อ่า เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ